พี่น้อง ขออะไรพ่อใหญ่ให้หมูจ้า เพิ่นเป็นนักอันฟุตบอลทีมชาติเยอรมันจ้ะพี่น้องเพิ่นเป็นลูกอัน อันอันลำมะเร็งลำไส้จ้าเพิ่นตาย ก็สิรู้ว่าติเพิ่นเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ ของเยอรมันจ้า ในอดีตของเพิ่นจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นจ้า เพิ่นเป็นให้สร้างความอิหยังก็สร้างความสร้าง ให้ประเทศเยอรมันหลายจ้าในบ้านเพิ่นเนาะ แล้วพอดีเป็นหมู่กับฉันจ้าพี่น้อง เป็นหมู่เป็นพวกกันจ้า รู้จักกันเพิ่นซื้อไก่ทอดมาให้วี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 ไก่ทอดไก่ทอดเพิ่นไปอยู่ประเทศไทยพี่น้อง ของอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็บ่รู้นะพี่น้อง หลงสปอร์ตขอขอบคุณหนังสือพิมพ์ อืม H N R จ้าพี่น้อง ก็เสียชีวิตแล้วบ้านเพิ่นก็บ่ไกลจากฉันดอกจ้า